คนเห็นกันก็ต้องถามกันละค่อยซีเมนผู้เฒ่าเห็นผู้เฒ่าถามอายุสังขารแม่ม่านถามกันเมื่อใดสิออก โอ้ครับผมเอาประกาศพี่น้อง รถทะเบียนยอยักษ์ขอไข่ ขอไข่คือบอกใบไม่ปะ ขอไข่ยอยักษ์ขอไข่เก้าหกเจ็ดห้าขอนแก่นขยับรถด้วยนะครับ รถยอยักษ์ ขอไข่เก้าหกเจ็ดห้าขอนแก่นขยับรถด้วยนะครับ บ่แมนไทยน้องให้เขาติ <laughs> บ่แมนพนาเมียอ๋อยไปเบิ่งเด้อ เอาป้อนเอ้ย อันเกิดซาติใดก็เป็นหมอลำเด้อผู้ขาสแมนมันมวน เป็นหมอลำมีดีอยู่หลายอย่าง มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานจะไปเรียนสูงขันขึ้นจะเป็นหมอลำมาเรียนโลด จบมสามก็เป็นได้ บ่ได้ใส่บุตรดอกหมอลำซื่อๆดีอย่างหนึ่งบ่เพียงเขาเจ้าของบ้านอาเซีย <laughs> ขอบคุณครับ เอาฝากกดใจคิดฮอด ได้ครับผมขอบคุณครับ โอ้ยมาสอนแถมมาเปลี่ยนกันซะเป็นยังอาเซียเฮาไหม <laughs> เอาเด้อพอได้ละพอเบอร์ดีมานเห็นน้ำเบือกสักอันหันตอนทหารนั้นเด้อละค่ะดูเรื่องเข้าอมเดิงขับว่าเท่าต่อไปแห่งกันดูเด้งมามาที่อยู่ภูมิฐานกะดูจักอันกันเมื่อมาเหลือเด้าเข่าแก่งาคำกะหาเด้อเป็นจนสิ้นละอันเตเว้นจนเจนเวนละลินน้ำเวนละลินเด้อขนเดิมทำเหลือพอเรื่องใดจนสิ้นดินมานั่งเธอเลวหานี่ทำไม่มีแต่พื้นเบอร์ดีคุณแม่นมาลำเปือหลักทรงพร้อมดูพยาเด้อพอกระสังมาสู่แม่นมาสู่ตีแต่ประเทศยองแต่ได้ยองเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เฮ้ย โตกกระเทินได้ลำเตรียมทามาขักแม่นสิหนักหรือเบากะสิเห็นดอกขึ้นนี่ไผบ่ดีของหูคู่สอนจนมุนนสนานขึ้นนาคือท่ากะบ่เคยอันโลกเสียบวันไหนมาบอกบนนี้งานอุทิศเรียกว่าบุญแก่เข่าบ้านเฮาคนที่ได้รับหรือว่าได้รับต้องอวยมาทางนี้นั่นพี่น้อง อาสู่เขามาแค้นจอย ให้ให้ เอาเด้อพอนังเอ้ยนางฟาดกะลามเบิดคืนไผแค่นั้นเด้อละสิได้ดึกตื่นดึกแต่บังเอิญแท้แข็งใดไผสีเป็นและผมเป็นคนใดไผสีงอมเกินเข้าเอาละฮะโนแม่นหมอน้ำทำกันละมาละนี่สีดำมันนี่ทำกันดื่มบอมได้บ่นอนสนแต่บาหาบ่ต่อกันมีจากเกียพอแว่นลอยสั้นตามทันเดียนมามักปัญหาอันลือทำได้บ่นอทางเจ้าทันเด้อพอกะยนเบาเบายนเบาเบาฟังหาเดิมพอได้เห็นโนรองเอ้ยท่าเด้ อเมียกาตะบรองเบามาร้องเบาก็เป็นสู้ปังแม่นผู้ใดและผู้แม่นมาตั้งมาตั้งนำมาสักกุนไทยได้บ่ฮอนอแม่นบ่ฮอนำทำกับบ่เออเบาเฮาดันเด้อสิทำกันบ่เดินเก่าเขาตั้งไม่หรือว่าเธอละผู้เป็นบ่ได้ บ่ได้ความรู้เรื่องใดเบาพื้นใดผมก็ได้แม่นละก็ได้สมนมาโนนึกเด้อเด้อแม่ก็ถึงมักถึงแก่นละถึงแก่นละมาได้นอบบ่าบ่ดันเด้อใบตาใบนาใบนาไผมันตามสร้างคนซื่อๆบ่แม่นเสือเด้อและบ่แม่นสร้างคนข้างบ่ติง เป็นหยังจะค่อยถามล่ะแม่เพราะว่าการเล่ามันเอานิยายบ่ได้เพิ่นจังสอนไว้ว่าจะไหนเพิ่นจะว่าแนวหมาบ่จะกินเสือแนวนั้นก็บ่ดีเห็นเสือว่าแม่นมาเห็นกาว่าแม่นไก่ยาสู้ฮอนก่อนไฟยาสู้เย็นก่อนน้ำโบราณห้ามแต่ใดเด้อพี่น้องเด้ออากอดยอดเหรียญบักลาลงไว้บัดนี้เมากันซะก่อน เอ้ย ครับ อ่า ขอกอดแก่ดาวสักคืนขอกอดแก่ดาวสักคืนที่เสียเป็นหมื่นบ่รำไรกอดน้องข้าได้แต่ยอดเหรียญทุกคืนว่าอย่างไร ควันยืนสิโต๊ะลงหมอละนางโปรดสงสารพี่บางพี่ดีนาหัวใจมานานพี่ดีนาบอกหัวใจมานานคนสวยใส่เสื้อสีแดงคนสวยใส่เสื้อสีแดงพี่ฮักน้องแองน้องเชื่อบ้างไหม ขอเป็นเจ้าของหัวใจจะได้ไหมเรือทองหรือว่ามีคนจองและบ่แม่เกมอำทำพี่นี่คิดอยากมั่มขอกอดให้นำหัวใจกันดากอดให้นำหัวใจกันดามขอกอดจอดเปลี่ยนสักคืน เสียเป็นหมื่นหลับเป็นแสนไม่ว่า ได้กอดคงชื่นชีวามได้กอดคงชื่นชีวาพี่แลกเรียนมาก็หวังใจยอดกอดนางหนาวหนาวหนาวกอดสาวพี่คงจะอุ่น นุนนานุนนุนนาทาได้นุนละพี่คงสบาย บีพี่บีแห่งละให้พี่คงไม่ตายถ้าได้กอดนาง ขันได้รุ่นตักน้องคงมาหนาบ่เฮอได้ผ้าห่มยามหน้าลุ่มไอสิกอดอีน้องอีน้องไปอีน้องอีดอกบ่ของได้เป็นบ่หนาวบ่หนาวคอกอดเบิ่งแน่พระนางเอ้ยสู่เอ้ยแฟนเอ้ยสู่เอ้ยแฟนเอ้ยอยู่เฉยๆเจ้ายาสุรินพี่บ่กินเจ้ายาสุยานกอดน้องคันดอดเย็นบ่อันสีเบิดเป็นพันก็ตามแล้วสีเบิดเป็นพันก็ตามแล้วเออ เอาดังสะกอนเด้อบัดนี้เด้อที่แม่เจ้าภาพเขาก็คือกันที่ผู้สาววัยรุ่นนาหานก็คือกันบ่แม่นหลงศาสตร์กันแล้วบ่บัดนี้เอาเอิญเอากันบัดเนี่ย ว่าเป็นสิเฮ็ดคักๆอะไรเฮ็ดบ่ได้สู่เพิ่นบ่ได้ เอาเฮ็ดคักๆไอ้เพิ่นไปนั่งเด้อว่าสั่นว่าแห้งดึกเอาเท่าไหร่ก็แห้งยืนน้ำมาล่ำยกใดก็ยกเก่าอยู่คือเก่าอยู่ บัดนี้ห้วยหากองบุญกองท่านเจ้าภาพศรัทธาสร้างน้ำกระทำบุญโดยความศรัทธาเป็นบ่แม่คำว่าศรัทธาสัพพทาศรัทธาคือความเสือเสือว่านรกมีสวรรค์มีจะเกิดเป็นบุญได้เสือว่าทำไปแล้วผู้ตายต้องได้อันนี้แม่นแท้บ่แม่นเป็นหนังจังว่าแม่นเพราะว่ามันมีนิทานความเป็นมาอยู่แล้วคือข้างเท้าสุดโทโมโมกได้เฮ็ดบุญหาพอพอสั่งความไว้ประเทศน้ำผู้ตายสิห่างมีดีใดอันก็หดเจ้าเงียนนั่งสิได้ถอนคำเพิ่นสั่งไว้อันนี้แม่นแท้จะแน่นอนคำมาบุญบุญนี่บัดนี้แม่คำมาบุญบุญนี่เจ้าอยากได้ไปเฮ็ดหยังหรือสิไปไถหน้าคือจังควยเถิกบ่อหรือสิเอามาไว้ในขั้วตาขัวกีเอามาฟักใส่หม้อตาแกงต้มมาสดกิน โอ้ยมาสิเนี่ยครับผมขอบคุณครับ อีแม่อยู่ดีมีแห้งเด้อแม่ปันเด้ออย่าเก็บอย่าไข่อย่าป่วยอย่าขูอย่าลนให้อยู่ซ้ำนี่ละตุ้มลูกตุ้มเต้าไว้ซะก่อน คำมาบุญบุญนี้เจ้าอยากได้ไปเฮ็ดหยังหรือสิไปไถนาคือจังควยถึกบ่อหรือสิเอามาไว้ในครัวถ้าขัวกีเอามาฟักใส่หม้อถ้าแกงต้มมาสดกินมันบ่เป็นจังสันดอกคำมาน้ำบุญคำมาบุญบุญนี้เป็นสื่อน้ำพระธรรมอนไปเอาได้ขันผู้ใดสร้างไว้บุญพลาสิอยู่ทรงสีได้ขึ้นยงยงไปอยู่ทั้งสันฟ้าพลานั้น แก่ผู้ทำพลานั้น แก่ผู้ทำนั้น เอ็มโอ้ย โอ้ยเดียมแฟนฟังงาม คำมาบุญบุญนี้มันบ่ออกลูกน้อยหาหกคือจังมาคือทานศีลภาวนาบุญกิริยาวัตถุสามศีลบานบ่มียันหนังบ่ย่านขาบ่ขุงกับบุญโตแต่ศาสตร์ก้อนนอนบ่ฝันหลักไหลเป็นเรื่องเรื่องบุญไปทางพุ่นก็มีผู้ถามหา ไปทางบัวละพระก็มีผู้มาหับไปพักเสาเด้อกินเขานี่แม่เน่าสร้างไว้แนวใดก็มีมากปากขึ้นแต่ละขอคนเสือเสือถือคือสิไปขายข้าก็ต้องเพิงเด้อผลบุญได้กำไรบ่ขาดทุนกะแมนบุญที่ทำไว้ คือจังงัวสร้างมานี่หน้าสวนหัวให้กะแม่เน่าสร้างไว้จังมาได้แม่นเถื่อหลังผู้ฟังเอ้ย โอ้ยเอ้ย ยามแฟนฟังงาม ครับพี่แม่ตาจะเข้าเดินนี่แหละพ้นจังว่าสมสุภาษิตว่าจะไหนว่าปุญญานิปาลาโลกัสมิงปฏิถาหนทีปานินังบุญดีเป็นหน้าถูในหลวงนรนคนสุขคนสร้างกบุญพ่อได้เพิงพ่ายพักนาบุญสีคำสุมเย็นเอาบัดนี้ท้าวสุดโทโมโมเข็ดน้ำพอได้ดีแบบไหนเอาฟังจังน้อยพี่น้องบัดนี้ เอาละได้ข้างนั้นมีสุดโทโมโมกไปปูเฮือนยุโคกกับพ่อบิดาอีทกับปีหมาเก้าหางปะคอแต่ได้คำเพิ่นบอกคำสั่งบิดาว่าคำเบื่อยังพ่อโมละนะไตไปดับสะจะจะได้ปั๊มมาบาคุณนะคุณนั่งอย่าพอไปฟังละเยอะในภาษาจำนั้นเด้อแต่มาเด้อรูปละพระจำไว้ให้ดีจะได้เป็นเศรษฐีกันเอาไปติดต่อให้เอาพ่อไปเผาถึงดอยหน่อยแล้วบ่นั้นบีได้ตายจากบ่นั้นเด้อแล้วก็แบกเก่าสะของพ่อไปเผาแล้วก็ไปถึงกับว่าคนละดำจุ่มคุมเดียวลงมาทางดุมเป็นหมอกคนเขียวหมอกระแบกพุงเดียวบืนบกบืนมากเลือดจนไหลออกปลาไหลเสาะซากินไหลไปหอดปูตีนเมื่อเดือนไหลอาบนาผู้เฒ่ากำผ้าบอกพอถึงผาบารันเดือแล้วก็เอาซุปพอว่างไปให้ดีแต่ว่าลืมบักขี้กลับคืนมาใหม่ ครับ โอ้มัดจำหมอลำไปที่แม่นี่เออบ่จำก็สิไปเดี๋ยวหมอลำจำเจ้าภาพเองแม่สม <laughs> ขอบคุณครับแม่สมแม่จิตแบบเนี่ยเอาหมอแค้นจ้อย ไปจำหมอแค้นพร้อมเนาะค่อยสีแมนครับครับจะได้ไปน้ำกัน <laughs> แม่สมสิจ้างบัดนี้มาสั่นว่าขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ ว่าเป็นเสียมาสั่งเมื่อบัน ครับปากคอใหญ่เดี๋ยวมาขนลงงงอยู่เนี่ยเพราะเดี๋ยวมันจะออกดอกจักน้อยเด็กๆกันอีกคน <laughs> เอาเจ้าหูจักอัคคีอยู่เนาะเอาพ่อไปว่างไปเทิงดอยแล้วดิแต่ว่าลืมกับไฟหน่อยก็ลืมบักขี้กลับขึ้นมาใหม่ได้ไฟแล้วจึงขึ้นไปหาโฟกาโตลมาบอดไฟคือเก่าหมอกระเทศได้เล่าเก่าขังกะที่มอและเอาขันติอดทนนอนเก่าจนตาหลอดเบอร์สาลาเบอร์ไม่สวยมาหมอกะกลับคืนมาโปดปองปองเก่าหมออันเดือกขวหาเต้าห้องเขาเคยกินในครั้งนั้นพอได้เป็นพายินอยู่ทั้งสันป่าคิดเห็นลูกใส่ลาจึงลดลงมาเป็นละบะคนจันลาโหเขาพันลอนละกะเบ็ดใส่บอลลูกน้อยกำกาพระจาลาองค์อินกับเพศพระถึงหาปองเหตุปวดปองของธรรมนี่ก็พอร้อนนำจากขึ้นได้บ่เท่าโบตอนี่ก็บ่เป็นหยังมาแต่ให้ระบังมารำหางเก่าเมียจึงบอกหาเขาให้สู้แล้วกินพระญายินบอกมาบ่อยากพอรันเมื่อเริ่มมาเก็บคิงเต็มที่แล้วมาถูกมันตีแล้วมาหนวดให้แน่ผู้เฒ่าผู้แก่ร้อนดูถึงเปิงว่าสีเดินมาถึงไล่บันมันปวดพอให้ลูกมานวดน้ำแข้งน้ำขาหมอจึงบอกภรรยาไปนวดไปแด่พอแต่ไปนวดไปแด่คึงคักเข่ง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 หมอผัดปลาเท่าเต็งเมียหมอแล้วตีฟังเสียงดังซูซีซูซีเฮือนโยกไปให้น้ำว่ากะว่ามือกำละบะขันดาบกาบะเสลุกไปขามันมวยทั้งสองประคึดถิ่นของขันตีพอสั่ง นี่ละแม่หมอจึงว่างดับนางเกาคังเกาที่หมอได้เอาขันติอดทนหอดเก่าจนตลอดเมื่อเศร้าเบื่อไม่สวยมาหมอจึงบอกภรรยาไปปลุกผัวเฒ่าเว้าใส่เมียเมียผัดว่าอ้าวผัวเฒ่าจังไหนจักกะบอกเขาไปนวดขาให้แกนั่นละไปปลุกมาเบิ่งแน่ไปปลุกตื่นขึ้นมาเมียเลยไปจับขาแข็งแข็งเกดีห้วยไม่หยังละเดเปิดผ้าออกดูพระนางยอดบุญสู้เห็นคำเหลื่อมหยาบนางที่ก้มลงขาปากคำแทงเลยไปไปเอื้อนยอดใส่ใจหัวเพ่งมาเบิ่งแม่หันดื้อกะหะคนครึ่งเรียวรีบไปบ้าดีแหละก้มบุตรสาขันตีเพิ่นบอกอดได้บนดอกจนทางจนมีจนได้เป็นเศรษฐีคือคำเพิ่นเบาอดให้ไรหอดเก่าเด้อหมู่คนเฮามีเก่าดอกเก่าเขียนเก่าเฮียนเก่าเรามอมีฮึดเลยเข่าจนได้ไปขายมีเก่าเจ้าเก่านายเก่าพุ่นเก่าไผ่จนได้ตั้งเมืองใหญ่จนได้หันตามีเก่าหมูเก่าหมาไรตู้ได้เฮากระเดียบเก่าเล่าป่าไม่มีหลายมีหลายพระเก่าสิ่งเก่าขายได้เงินเก่าหาบเก่าก้อยเก่าลาพระกินแล้วมีแห้งกินแล้วคุยแข็งเมื่อละหกเจ็ดเทีย นี่ละเอาไปเอามาล้วยย้อนเห็ดน้ำพอเจ้าภาพของเขาคือกันใหญ่ธรรมดาต้องเฮ็ดได้ต้องได้ละแม่ท่านหนึ่งต้องได้สองได้เจ้าภาพเด้อท่านสองสิได้หาขั้นจะท่านแพ้มาเจ้าสิได้เงินจ่ายท่านน้อยๆสิได้หลายจะใจต้องคิดทวนท่านน้อมวลว่าใส่ลงผงใจแล้วจากมาท่านกันก็ให้จะรู้ดับได้ผลนั้นทรงตามน้ำของเจ้าสิเขียนใส่หนังสือซื้อสกุลน้ำมีสิทรงพรไปให้เจ้าภาพเอ้ยขั้นแม่นเจ้าเฮ็ดให้ให้ได้แต่งน้อยนาเด้อขั้นเฮ็ดนายมันเข่าสองสามล้อมกองละฟอนขั้นเลี้ยงไหมเลี้ยงมอนขั้นตัวเต อย่าสู่มีขันตัวเต อย่าสู่มี เอ็มโอ้ยโอ้ยเดียามเด้อคุณ เอ้ย หากุหลาบแดงกุหลาบแดงหาบ่ลงปุ๋งมองบ้างไว้สักก่อนข้างเพียงไหนจะค่อยว่ากันบาดเนี่ยไล่มาเด้อมันสิใส่ดีก่อนสิลงอันนี้ให้น้องไส้ข่อยสักก่อนนั่งอยู่ทางไหนบูบัดนี้คือมันเมื่อแล้วบุ มันไปสุหานสุหานดิ กุหลาบแดง กำลังอาม กำลังบาน ที่อาย ทรงทะเลก็มีชีวิต มอบให้แม่ชมยงดำรงความรักไว้อะไร ล่างบัดหาเช่า ละพี่ขอฝากให้เจ้า ละพี่ขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อบัดยามไกล เบิดอะไรให้นางวันให้ส่งคืนอย่ารอสาให้ส่งคืน อย่ารอ สา อาเลยผู้ใดบ่มีผัวก็ออกมาเด้อผู้ใดบ่ย่านผัวก็มาเด้อ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเออ สูบักลาฟอมหน่อย เออเดี๋ยวพี่พาทวงตำแหน่งคืน ลุย สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ <laughs> ยังคิดถึงเธอไม่มีวันลืมกุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไดอุ่นเมื่อยามคนเหงาโฮม ฝากไปกระซิบหัวใจ เบาๆ เมื่อยามคุณเศร้าพันคงผ่อนคลายขอบคุณเด้อพี่พรเด้อขอบคุณ แม่สาวเมลี่ที่แล้วก็ผู้ใดอีกก่อนแม่เถียน <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อสีสมบูรณ์เฮาครับเจอกัน ใส่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์จำนองกระจายก็ถือทำไมมาให้สิยังขึ้นบางครั้งละเขาดังคุยกันเคยเอาหัวนมตักกับปากคนนนรังดังจำไม่เด้อมาเริ่มละมอสาธุเด้อคิดพอวันนั้นในใครหัวใจพี่มอเอาไปนางกุหลาบสีแดงมาดามาดิไทยน้องจิตของพี่สบายน้องจิตของพี่สบายแม่เป็นกระต่ายตาใบจันก็ยอมซ้อมมาได้สิดนละมาได้สิดนเจ้าละจันบนฟางกระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนจะท่าจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวีขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้สิ่งความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ้ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาช่างเจ้าจงคืนมา ขอบคุณครับพี่แม่ น้องสองห้องซิตี้สายอ่อนหรือสายแข็งกว่านี่สายอ่อนติแม่ <laughs> เมื่อจะไหนมาแข็งดีแต่สัน <laughs> ขึ้นมาบ้านปะเฮือนสั้นบัดเก่าแล้วครับเป็นเจ้าคืนเจ้าจะรอให้คิดพอละคนส่งเดินน้ำให้คิดพอละคนส่งเดินน้ำยาขบังเหมือนใจให้สักเฮือนเดินนองให้ส่ง คืนมาเดินนอง ล่าสาวน้องค่ายชายอิสระ สองผลงานเพลง เอาล่าสาวน้องคาย โอ้น้องคายเส้นเสียดายต้องขออำลาจากก่อนหาเมืองน้องคายริมฝั่งแม่โขงสาวสวยแต่ใจไม่มั่นคง เหมือนน้ำโขงไหลลงสสวนยาคุณน้อยเหลือเจ้าไม่เชื่อน้ำคำคนเมืองน้ำดำมาจนได้ไรไม่ปรารถนา ขออวยพรให้ไปสู่ประตูวิมาส่วนพี่กันน้ำตาอยู่ที่เมืองน้ำเปล่า เฮาไม่น่ามีตาได้ดีไปเด้แต่ต้องกยาของยาพันมันไหลมือนะเปิดนะนอนะแฟนนะบ้านไหลแสนะเปิดไปเพื่อเจ้าเริ่มคนเศร้ากันละศิลปะปวดหนาวเดือทีมาเนาใครเธอนี่จำต้องสั่งลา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 แล้วลาคนเคยรักกันเคยจำนั้นเสียงออดอดหนูระบายความทุกข์กับเราเคยหอมแก้มกับเราวันนี้สู่เขาหัวแต่เราจำต้องอดสู้ ริมฝั่งโขงก็นั้นมีสองเราอยู่เดินเป็นคู่พี่กับน้องมองสวนยา โอ้ยได้ลาบัดน้ำบัวแพงกอดน้องในบ่อในแขนเขาแค่น้องเสียงอ่อนนิดอ่อยมันนิดน้อยอ่อนอ่อนสอนละคนหัวใจนอนซื้อห่วงกันหรือไม่ถึงยังไปเคอจะไก่เสียแล้วเคอจังเมืองแก้วไก่ประเทศฝรั่งเหลือความลังทิพย์มาบะเคอดำดังฝัน จะพันลาบเหลือจะเลือนลับลางต่อไปดิทาเหมือนดังฟ้าที่ขาดดวงดาวหอบความทุกข์ไปทิ้งลงน้ำเปล่าขึ้นอยู่ยิงปวดร้าวสาวร้องไห้ใจดับขาบเอาท้ายรถหันไปให้ศาลากลางฟ้าร้องข้างๆฝนก็ตกพลำพลำถิ่นนี้เรามาอยู่เป็นประจำบัดนี้มาชอกช้ำมาบกมือสลับฟังคงส่วนยามน้ำฝนมันไหลห้ามนาน้ำฝนมันไหลห้ามนาถึงน้ำตาของไงเลยเต็มมาหมนใส่ฝนเหมือนเกิมใจคอยแล้วก็แข่งพะวงบุกมือส่งอาลาสาวน้องค่ายหักแพ้ตายจะยาทิมที่ใด มันแสนเจ็บใจ แท้เด้น้องเอ ชายอิสระ อันผู้สาวทางคุณไปจะได้น้อย่านผัวที่หึงไหนก็บ่ยำมากันเด้อ จะไปยุพุ่นเขาสิว่าคนย่านผัว มีรักไว้ที่ใจมันก็เหมือนไฟ ร้อนเรา เดียวเจอรักสามเศร้าเหมือนไฟหมกเท่ายิ่งหนึ่งชายสอง เจอบ่อยครั้ง ผิดหวังไม่อยากจะลองมีทุกข์มากมายกายกองปวดสมองหัวใจลอยลอย จนไปละฮอดมีปมหน่อยจนไปละฮอดมีปมหน่อยใจลอยคือเมฆไหลลองใครลองเก็บปวดตัวราวมาแล้วพี่ได้จำหยุดทำหยุดรักพักใจเจ็บไม่รักที่ไหนนอกจากแม่ฉันอิสระอยู่อย่างทุกวันอะไรขึ้นเหมือนกันวันเล็กวันน้อยไม่เป็นนกน้อยในกรงของใคร ความรักฉัน ฉันทานเข้าวัดป่าแล้ว ห่วงเหมือนดวงแก้ว แต่แล้วก็ต้องผ่านไปครับ ตอนหญิงชาย คู่นั้นที่เขาขาดใจ ทุกวันฉันไม่มีใคร เป็นนายบังคับบัญชา ไปใส่บ่มีไผทาไปใส่บ่มีไผทาไผคล้องไผอื่นคือเก่าพอเราก็ไปนั่งเปีกเราโอ้ยเมาแล้วกะแม่นนอนร่อนตำอำเภอใจคนรักคือใครไม่อยากจะรู้สตรีนั้นคือศัตรูจะนั้นจันดูจะเสรีจะใช้สมองที่มีทุกวันทุกวีทำมาหากินช่วยแม่พลิกฟื้นพื้นดินให้เป็นพื้นดินทอง ไม่มองหัวใจเป็นอิสระ ชายคนนี้นะ เมียหลวงเมียน้อยไม่มี จะเมาใจแอน ก็ยังมองลูกแง่ดีหัวใจไม่มีราคี เหมือนกับผู้หญิงบางคน อดเท่าไรเคยขังใจไว้ อดเท่าไรเคยขังใจไว้หัวใจเคยงอฝืนข่มขืนอดีตพันพ้นตอนนี้พี่บ่มีขอนาทีละหักหลอกกันจริงหัวใจพังเพลงเฮ็ดดียังบ่ได้นอนเลียแพ้ใจ ให้มันเฟ้อ อันทีมงานทั้งนี้ขอแม่ห้างมหาเสน่ห์ เออโอ้ยเนาะท่านบ่ร้องให้กันจักสิวางใดเนาะ เอาเดี๋ยวนี้จากเพลงเนาะท่านเนาะเอออนุญาตเด้อแม่เด้อร้องเพลงนี้ก็สิลงใบดอกใส่ของยี่พ่อเอาได้บัตรดิครับเอาแม่ห้างมหาเสน่ห์เอาเครื่องเก่าลงพอเนาะ